สวัสดีครับมาดูดวงรายวันของวันที่ 15 เมษายน 2566 นะครับ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ แรม 10 ค่ำเดือน 5 ปีเถาะนะครับวันนี้ยังอยู่ในเทศกาลสงกรานต์อยู่นะครับ อาจารย์ก็เลยมาซื้อของนะครับ มาทำภารกิจที่ ห้างสัญญาณมิตรทาวน์นะครับ ก็เลย มา อัดดวงรายวันที่นะครับ Starbucks นะครับ วันนี้นะฮะอาจารย์จะใช้ไพ่ชุดนี้นะครับ The Neo Rider Collection Tarot นะครับ ในการเช็คนะฮะดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง 7 วันว่าดวงคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ สีที่ใช้เสริมโชคลาภในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น สีฟ้านะครับ และสีดำส่วนสีที่นะฮะห้ามในวันนี้เลยก็คือสีเขียวนะครับนะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคำพยากรณ์นะครับคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ คนที่เพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ สามารถกดติดตามโปรไฟล์ของอาจารย์เอาไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณได้รับชมนะครับ เพื่อไม่พลาดนะครับคลิปดวงรายวันก่อนใคร ของอาจารย์ในทุกๆวันนะครับผม นะครับดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่ 599 บาทนะครับ ไม่จำกัดเวลาและคำถามนะครับ ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยครับ ยกเว้นคนที่ชมทาง YouTube นะฮะคุณแตะลิงก์ตรงคำอธิบายนะครับ ตรง เข้าไปโอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox ของเพจได้เลยนะครับ อ่ะนะครับ อาจารย์จะสับให้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับ ขอให้ครูบาอาจารย์เปิดทางให้ได้รู้ว่านะครับ ดวงเราจะเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับนะได้ไพ่ Knight of Wands นะฮะก็คืออัศวินดาบวันนี้พลังงานไพ่บอกว่าคุณต้องสู้หน่อยนะจะทำอะไรนั้นอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ ต้องบุกต้องสู้ต้องลุยกิจการของคุณถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ นะคิดอย่างเดียวไม่ได้นะครับ การเงินก็เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ นะครับ ต้องมีการวางแผนต้องมี active เหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์ต้องทำเองนะครับ สุขภาพวันนี้ให้ดูแลในเรื่องร่างกายการทำงานหนักนะครับ การเจ็บป่วยเนาะ อ่อนเพลียคนโสดครับ วันนี้คุณต้องแสดงความจริงใจให้เขาเห็นว่าคุณรักเขานะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้นะครับปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่ คุณเจออยู่กำลังจะคลี่คลายไปทางที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีอะไรต้องคุยกันครับผม วันนี้ขอพรขอโชคลาภจากนะครับ เทพนักรบอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ พระคันธกุมาร พระเจ้าตากสินมหาราชครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ King of Pentacles นะฮะกิจการในวันนี้เนี่ยนะครับไพ่บอกว่าคุณจะโชคดีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ นะเนื่องจากพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณเพราะนั้นแล้วให้ทำบุญซะหน่อยนะครับกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะกิจการวันนี้จะประสบความสำเร็จจะได้งานดีๆเข้ามาการเงินก็เหมือนกันครับจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับมีโอกาสได้โชคฟลุกๆนะครับ สุขภาพนะวันนี้แข็งแรงครับนะดูแลร่างกายดีๆก็แล้วกันนะครับ คนโสดครับวันนี้คุณมักจะเจอสายเปย์หรือมีคนมาชื่นชอบชื่นชมคุณนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักก็มักจะได้ข่าวดีๆนะครับเรื่องอะไรดีๆจากคนรักของคุณนั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับขอพรขอโชคลาภก็ขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่6ดาบนะฮะกิจการในวันนี้ต้องคอยแก้ไขปัญหานะครับ เจอสิ่งต่างๆก็มักจะมีเรื่องราวให้คิดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะงานของคุณนั้นถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหากับคนเป็นหมอดูเป็นโคชชิ่ง ขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือประกันชีวิตอะไรเงี้ยนะครับเป็นหมอเป็นพยาบาลอันนี้ดีมากๆเลยนะครับงานดีนะฮะ การเงินครับวันนี้นะฮะ ให้ไปทำบุญหน่อยอยากมีโชคมีลาภต้องไปปล่อยปลานะครับ แล้วก็ทำบุญวัดใกล้ๆน้ำเนาะถึงจะมีโชคลาภเข้ามา สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับคนป่วยก็จะเริ่มดีขึ้นทานน้ำและดูแลร่างกายดีๆนะครับนะพักผ่อนเพียงพอคนโสดครับวันนี้คุณมักจะประสบความสำเร็จเรื่องความรักแต่กว่าจะสำเร็จได้อุ้ยเหนื่อยจริงๆเลยนะครับต้องค่อยๆคุยนะคนที่มีคู่ให้ระวังการมีปากมีเสียงคุณเป็นคนขี้บ่นนะครับงั้นก็เบาๆลงหน่อยนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับพระแม่ ลักษมีครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธ เกือบไปแล้วไม่ละหาละมาดูครับวันพุธครับ ได้ไพ่ King of Wands นะฮะกิจการในวันนี้นะครับไพ่บอกว่านะคุณมักจะช่วงนี้อยู่ไม่ติดนะครับมักจะมีเรื่องให้คุณคิดนะจุกจุกจิกจิกพอสมควรนะเพราะฉะนั้นแล้ว ให้ตั้งใจนะครับ วางแผนงานดีๆนะกิจการกำลังเจริญเติบโตนะครับงานก็นะฮะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับการเงินนะฮะวันนี้มักจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่มีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่เสมอๆนะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของ อาการใจร้อนความดันสูงนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักนะคุณมักจะมีพ่อเสือแม่ชัก นะครับนำพาความรักมาให้คนที่มีคู่นะครับวันนี้นะความรักมักจะมีเรื่องน่าเบื่อในครอบครัวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นๆทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม พุธกลางคืนให้ขอกับองค์พระพิฆเนศครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี มาดูกันครับ ได้ไพ่นะครับ King of Pentacles อีกเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้คุณกำลังจะได้งานดีๆเงินดีๆเข้ามานะครับเป็นเงินก้อนนะครับถือว่าโชคดีมากๆเลย กิจการกำลังเจริญเติบโตนะครับส่วนการเงินนั้นนะครับอยากจะมีโชคลาภเขาบอกว่าให้หมั่นทำบุญ โดยเฉพาะทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ทำบุญเกี่ยวกับ พระสงฆ์นะครับ สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงดีก็ให้ระวังเรื่องการอดนอนนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักมักจะเป็นเจ้าบุญทุ่มนะครับชอบทุ่มเทนะฮะ เป็นสายเปย์ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักนะฮะวันนี้คุณจะได้รับสิ่งดีๆหรือว่า อะไรดีๆจากคนรักของคุณนะครับถือว่าแฮปปี้นะครับนะขอพรเสริมดวงขอโชคลาภนะครับก็คือไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ The Chariot นะครับ ไพ่บอกว่าช่วงนี้พลังงานคุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับเมื่อเดินแล้วถอยหลังไม่ได้นะครับกิจการของคุณนั้นจะต้องดำเนินต่อไปนะครับแต่ให้ระวังเรื่องอารมณ์ความขุ่นมัวความคิดเยอะนะครับ แต่ให้ระวังอารมณ์ความขุ่นมัวความคิดเยอะนะครับที่เกิดขึ้นเนาะ การเงินครับวันนี้ยังไม่ค่อยพอใช้นะครับนะการจับจ่ายใช้สอยต้องดูแลนิดนึง สุขภาพระวังเรื่องอาการปวดตามข้อปวดหลังกระดูกสันหลังนะครับ คนโสดนะครับวันนี้บางทีคุณก็มีทางเลือกมากกว่าหนึ่งให้ดูแล อารมณ์ด้วยนะครับนะ คนที่มีคู่นะครับให้ระวังเรื่องความขัดแย้งเรื่องการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งครับผม วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับขอจากองค์พระเจ้าตากสินมหาราชและองค์รัชกาลที่5ครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่5ดาบนะครับวันนี้คุณเป็นคนที่อดทนนะครับกล้าสู้ในทุกๆเรื่องนะครับปัญหาที่เข้ามานั้นนะครับในกิจการนั้นคุณสามารถผ่านไปได้ถึงแม้มันจะยากสักหน่อยแต่ก็ต้องทำใจให้สบายๆนะครับ การเงินก็เหมือนกันนะครับวันนี้ต้องพยายามนะครับวางแผนในการใช้จ่าย สุขภาพครับวันนี้นะฮะค่อนข้างจะให้ระวังเรื่องโรคกระเพาะอาหารลำไส้นะครับ คนโสดนะครับวันนี้ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของ อารมณ์นะครับแต่คุณเป็นคนที่อดทนสู้ต่อไปและทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้นะความรักถึงมันจะมีเรื่องขัดแย้งกันแค่ไหนแต่เพื่อความรักคุณก็ไปต่อกันได้นะครับวันนี้ นะครับถ้าอยากมีโชคลาภให้ขอพรจากองค์พญานาคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านของคุณนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับโชคดีมีความสุขทุกคนนะครับสุขสันต์วันสงกรานต์โชคดีปีใหม่ทุกคนตลอดปีตลอดไปร่ำรวยร่ำรวยครับ สวัสดีครับ